คุณผู้ชมคะแล้วเราก็มาบุกอยู่ที่ครัวของร้านเต็กเฮงนะคะมีกรอบสมัยรัชกาลที่ 5 แล้วละค่ะเรารู้จักกันแล้วนะคะสำหรับพี่ต้อยคนสวยของเราอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นพี่สาวของพี่ต้อยนั่นเองก็คือพี่ตุ๋ยค่ะนะคะซึ่งจะมาเป็นผู้ผัดนะคะให้เราได้ชมกันในวันนี้ค่ะ พี่ตุ๋ยคะเดี๋ยวน้องแตงโมเนี่ยอยากให้พี่ตุ๋ยแนะนำนิดหนึ่งว่ามันมีเครื่องปรุงอะไรกันบ้าง
มีกรอบมีใส่เส้นหมี่
จะมีเส้นหมี่นะคะ
และเครื่องปรุงก็คือ มีน้ำปลา
มีน้ำปลาน้ำตาล
ไข่
ไข่นะคะ
แล้วก็เนื้อกุ้งเนื้อปู
เนื้อกุ้งเนื้อปูนะคะและตรงด้านนี้คือ
อันนี้เครื่องเคียงคือเครื่องโรยหน้านะคะมีพริกขี้ฟ้ากระเทียมดอง
ค่ะ มีพริกชี้ฟ้าค่ะ
พริกขี้แล้วก็ผักชีค่ะ
กระเทียมดองผักชีแล้วก็มีมะนาวนะคะเอาวิธีทำเลยค่ะพี่ตุ๋ยคะ
มะนาวค่ะ โอเคค่ะต่อไปเอาเส้นหมี่ลงก่อนนะคะ
ค่ะ นะคะเวลาทอดเราก็คงต้องแบบคนไปด้วยใช่ไหมคะถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เฉยๆมันจะติดกันเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ นี่เอามันจะไหม้ข้างล่างอะค่ะ
อ๋อ มันก็จะสุกไม่ทั่วถึงใช่ไหมคะพี่ตุ๋ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผัดหมี่นี่นะคะใช้เวลานาน
ใช้เวลานาน
ทำทอดไข่ดาวนี่จะได้หลายฟองแล้วค่ะ
<laughs> โอ้โหคุณผู้ชมคะอยากให้เห็นจังเลยค่ะว่าเส้นหมี่นุ่มๆเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนนี้ค่ะเริ่มแบบว่าชี้เริ่มแข่งกันฟูแข่งกันกรอบแล้วนะคะ
ความจริงเนี่ยถ้าไม่มีปล่องเนี่ยคุณจะเริ่มได้กลิ่นแล้ว
นะคะขั้นตอนนะคะ
เนี่ยค่ะ
เอาปรุงรสแล้วนะคะ
พอหมี่มันเริ่มเปลี่ยนสีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะออกแบบเหลืองทองนิดๆแล้วก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะ
น้ำตาล
พร้อมด้วยเครื่อง
คะ
ไข่เครื่องปรุงนะคะ
ปรุงและไข่ที่เราเตรียมไว้
ก็คือจะเป็น น้ำปลากับไข่ที่เตรียมไว้แล้วโอ้โห สู้ซ่าจริงๆด้วยค่ะ อันนี้นึกว่าอยู่ชายทะเลนึกว่าเสียงคลื่นนะคะ
ตามด้วยเนื้อปูนะคะ
ตามด้วยเนื้อปูเนื้อกุ้งก็ใส่ตามชอบเลยนะคะ
ChimModCharm
พี่ต้อยคะเราใส่กุ้งตัวใหญ่ขนาดนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ต้องไซส์อย่างนี้ค่ะเมื่อสมัยก่อนนี้
โอ้โห ค่ะ
โอ้แล้วว่าเอามาจากคลองนี่หมดเลยวัตถุดิบปูก็ไปเอากุ้งก็เอาจากคลอง
แต่สมัยนี้ค่ะพี่ต้อยคะ <laughs> อยากจะไปหาจังเลยแถวคลอง โอ้โห ได้ยินเสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บแล้วก็
เนี่ยถ้าคุณมองไม่มีบูดเนี่ยคุณจะได้กลิ่นหอมแล้ว ที่ท่านพุทธเจ้าหลวงท่านมาเพราะกลิ่นนะคะเนี่ยพอได้กลิ่นหอมๆกลิ่นอะไรหนอ
ตั้งแต่สมัย
ในรัชกาลที่ 5
รัชกาลที่ 5 นะคะ
ค่ะ
หอมไปทั่วคุ้งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะในสมัยนั้นเราจะผัดอยู่ริมน้ำไหมคะปู่ว่าเป็นแพน้ำแล้วหมี่ใกล้สุกคุณสมบัติของหมี่กรอบนี่จะกลิ่นหอม
จะมีกลิ่นหอมมากนะคะ
ถ้าอยากได้กลิ่นต้องไปข้างนอกแล้วค่ะบูดมันออกดูไปแล้ว
ทำยังไงต่อคะพี่ตุ๋ย
ใส่นี่เลยค่ะ
มาที่ตรงนี้นะคะเป็น กระมังสำหรับ
คลุกหมี่กรอบที่เสร็จแล้ว
เอาไว้คลุกหมี่กรอบนะคะ ได้แล้ว
ค่ะไม่ได้ค่ะกับ
ปลากุยช่ายกับถั่วงอกค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับหมี่กรอบแต่ก่อนอื่นค่ะน้องตะโมอยากถามนิดนึงว่าเอ๊ะทำไมถึงมีหน้าตาเป็นแบบนี้ไม่เห็นเหมือนหมี่กรอบที่อื่นเลยความแตกต่างยังไงอะคะ
คือบรรพบุรุษเป็นจีนไหหลำ
ค่ะเป็นชาวจีนไหหลำ
อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของคนจีนนี่แหละค่ะ
อ๋อเป็นสูตรของคนจีนโบราณถึงได้มีชื่อว่าหมี่กรอบ
4% จีนหลี
จีนหลีนะคะ
ค่ะ
ชิมหมดชาม ชิมหมดชาม
พี่ตุ๋ยพี่ต้อยคะเนี่ยคือเป็นวิธีการทำโรตีสิงคโปร์ ของหวานที่แบบขึ้นชื่อของที่นี่เลย
ใช่
นะคะแล้วก็จะมีเนยใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
นมสดนมข้นค่ะ
นมค่ะนมข้น
นมข้นหวานทั่วไปนะคะแล้วที่โมสงสัยเลยคืออันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตีค่ะ
เป็นแผ่นโรตี
สำเร็จรูปเลยนะคะ
สำเร็จรูปมาเลย
ค่ะ
นะคะ ก็คือใส่เนยลงไปนะคะแล้วแป้งตัวนี้นำเข้ามาจากที่ไหนล่ะคะ
มาเลเซียค่ะ
อ้าว แต่บอกว่าชื่อโรตีสิงคโปร์
ค่ะ
นะคะทำไมถึงเป็นชื่อโรตีสิงคโปร์แล้วนำเข้ามาจากมาเลย์คะ
ค่ะที่มาคือว่าเราไปพบที่สิงคโปร์
อ๋อพี่ต้อยไปเที่ยวสิงคโปร์
แล้วก็ทานโรตีนี่มันอร่อยแล้วก็เอานำมา
ค่ะ แล้วพอนำมาก็เอามา
แล้วก็บอกมันอร่อยเข้าท่า
ค่ะ
เราก็มาทานแล้วพอลองมาซื้อมาขายให้ลูกค้าลูกค้าบอกอร่อยที่ไหนบอกจากสิงคโปร์
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้แล้วสิช่วยไปจากมาเลยค่ะ
ทอดไม่ยากเลยนะคะ
ยากค่ะ
ใช้เวลาต้องจับเวลาไหมพี่ต้อยพี่ตุ๋ยว่ากี่นาทีอะไรยังไง
ประมาณ10 นาทีก็ได้
10 นาที
มันเร็วกว่าหมี่กรอบค่ะ
หรือเราจะสังเกตจากสีของตัวแป้งได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ให้มันจะเหลืองเหลืองเหลืองกว่านี้ค่ะ
จะเหลืองหน่อยนะคะ ยิ่งตอนนี้กลิ่นหอมยิ่งแบบว่ามาแรงมากๆเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราจะมาดูกรรมวิธีในการตบโรตีนะคะคุณผู้ชม ก็คือตักใส่จานแล้วก็ตบ ทั้งร้อนๆอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้โห
นี่แหละค่ะตัวดีค่ะ
มันจะฟูขึ้นมาเลยคุณผู้ชมคะนะคะ ใส่นมข้นหวานอันนี้คือเราใส่ตามชอบใจเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะโรตีสิงคโปร์ จากร้านเต็กเฮงไปชิมกันเลยค่ะ